สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะ ปล่อยให้นอนเครียดต่อไปใครกัน ตามที่ท่าน ผบ.ตร. แถลงต้นเดือนก่อนค่ะพี่น้องค่ะ เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเห็นว่าคดีนี้เด็กหญิงวัย 3 ขวบเสียชีวิตปริศนาจะ 6 เดือนแล้ว ยังไม่มีข้อมูลคืบหน้าอะไรยังไงเลยค่ะพี่น้องค่ะ มาดามหน่อยก็เลยอยากหยิบยกมาเล่าสู่ฟังว่า เอ๊ะ เป็นอะไรยังไง หรือจะเป็นตามที่ท่าน ผบ.ตร. บอกว่า ปล่อยให้คนร้าย ปล่อยให้คนกระทำนี่แหละค่ะ นอนเครียดไปก่อน หรือจะเป็นจริงค่ะพี่น้องคะ สังเกตอย่างนี้ค่ะพี่น้อง มาดามหน่อยจะหยิบยกมาเล่าสู่ฟัง แล้วก็สังเกตว่ากรณีลุงพลป้าแตนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ค่ะพี่น้องคะ บางกระแสก็บอกว่ากระแสตรงกระแสตกเป็นนู่นเป็นนี่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่น้องคะ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราก็ยอมรับ จะมีบ้างไม่มีบ้างเราก็ไม่ว่ากัน แต่ที่แน่ๆก็คือความโด่งดังของลุงพลมันก็ยังโด่งดังอยู่ แต่มาดามหน่อยเห็นกระแสว่าตกว่าตึกเนี่ยมันก็ไม่มีตกหรอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าอย่าง 2-3 วันที่ผ่านมา ลุงพลก็นั่งเครื่องแบบสบายๆ ไปที่กรุงเทพฯ ไปออกงานอีวงอีเวนต์ ไปออกงานลอยกระทงกระเทิง ไปออกงานนู่นนี่หลายที่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ประชาชนชื่นชมห้อมล้อมให้ความต้อนรับให้การยินดีชื่นชมแห่แหนกันเต็มตรึมโดยที่ไม่มีการร้องขอวอนขอใดๆทั้งสิ้น ประชาชนก็ให้ความสนใจ ประชาชนก็แห่มารุมมาตุ้มล่ะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราเห็น มันก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ เป็นสิ่งที่เห็นแล้วชื่นชมชื่นใจจริงๆ แล้วก็ไปที่ไหนก็มีคนขอถ่ายรงถ่ายรูป มีคนห้อมล้อม มีคนนู่นนี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ถ้าบอกว่ากระแสตรงกระแสตก มาดามหน่อยก็คิดว่ามันไม่น่าจะใช่ เพราะว่าการที่คนมาห้อมล้อม คนมาให้กำลังใจ คนมายินดีชื่นชมกับลุงพลว่าจะเดินไปไหนจะทำอะไร นี่มีคนเยอะแยะมากมาย นี่ก็เป็นสิ่งที่การันตีให้เห็นแล้วว่าเป็นสิ่งที่ยังเหมือนเดิม ยังกระแสแรง ยังนี่เหมือนเดิมล่ะค่ะพี่น้องคะ นี่คือเป็นสิ่งที่น่ายินดีชื่นชมเนาะค่ะพี่น้อง ไม่ว่าลุงพลป้าแตนจะขึ้นที่ไหน อย่างเช่นร้องพงร้องเพลงก็มีคนให้ความสนับสนุน มียูทูบเบอร์ มีหลายช่องถ่ายทอด มีนู่นมีนี่ อย่างว่ามีทีวีติดตามช่องดงช่องดังช่องใหญ่ ก็ติดตาม ก็เป็นสิ่งที่เป็นน่าภาคภูมิใจเนาะพี่น้องเนาะ แล้วคราวนี้เรามาพูดถึงอีกฝั่งค่ะพี่น้องค่ะ ฝั่งที่เป็นผู้สงสัย ฝั่งแม่สาวิแตนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ สังเกตดูช่วงที่ลุงพลหลังๆมา 2-3 วันที่ผ่านมา ลุงพลนั่งเครื่องแบบสบายสบายไปเที่ยว ไปออกตัวรับเงินเงินล่ะค่ะพี่น้องคะ จะมากจะน้อยเราก็ไม่อาจรู้ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ที่สำคัญก็คือมีผู้ติดตามเยอะแยะนี่เราก็ถือว่าเป็นสิ่งที่โอเค แต่ขณะเดียวกันทางอีกฝั่งหนึ่งเป็นยังไงบ้าง ทางอีกฝั่งหนึ่งรู้สึกว่าจะเงียบเงียบ เปิดร้านขายผ้า มีการไลฟ์สด มีการทำนู่นทำนี่ ก็ไม่มีใครสนใจเท่าไหร่ค่ะพี่น้องขา ไม่มีใครสนใจ แล้วที่สำคัญก็คือ ทางลุงพลไม่มีการป่าวประกาศว่ามาดูนะมาช่วยนะมานู่นมานี่ไม่มีมีแต่คนห้อมล้อมด้วยความเต็มใจด้วยการที่ประชาชน respect ประชาชนสนใจล่ะค่ะแต่อีกฝ่ายหนึ่งขายจะขายขายจะขายลง Facebook ตัวเองลงโฆษณาตัวเองขายจะขายก็เหมือนว่าขายของขายผ้าขายอะไรนี่แหละค่ะมันไม่มี <coughs> ใครติดตามมากมายไม่มีใครสนใจดู ตามที่เขาทำการไลฟ์สดขายของอะไรยังไงก็มีแต่คนส่วนมากก็คือ FC ด้วยกันไป ว่าไปกล่าวกันเนาะค่ะพี่น้องนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสงสารอยู่เหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะเรามองแบบกลางๆเนาะอีกฝั่งหนึ่งคนฮือฮาโดยที่เราไม่ต้องร้องขออีกฝั่งหนึ่งเงียบกริบแบบร้องขอก็ยังไม่มีคนแถมมีคนไปว่าไปกล่าวไปด่ากันในกรณีที่เขาทำคลิปทำการไลฟ์สดขายของนู่นนี่แหละค่ะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นตาหน้าสงสารอันนี้แหละคือมาดามหน่อยก็เลยสงสัยเอ๊ะใครกันแน่ที่ท่านผบ.ตร.บอกเมื่อแถลงข่าวคดีน้องชมพู่เมื่อต้นเดือนก่อนนี่แหละค่ะพี่น้องบอกว่าปล่อยให้คนร้ายปล่อยให้คนที่เป็นผู้ร้ายในคดีนี้นอนเครียดไปก่อนมาดามหน่อยก็น่าจะเป็นอีกฝั่งหรือเปล่าเราไม่รู้ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าการสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวแต่ละฝั่งสองฝั่งคือฝั่งผู้สงสัยกับฝั่งผู้ถูกสงสัยมันจะต่างกันมากล่ะค่ะพี่น้องคะต่างกันลิบลับแทนที่ผู้ที่ถูกสงสัยเนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายที่ ไม่ดีนู่นนี่ดับดาวลงไม่มีใครให้สนใจอะไรเพราะว่ายังถือว่าบางคนก็เข้าใจบางส่วนบางทางบางทีมบางทางบางส่วนก็เข้าใจไปแล้วว่าผู้ที่ถูกสงสัยจะเป็นในคดีนี้จริงหรือเปล่ามันน่าจะไม่มีคนห้อมล้อมติดตามอะไรมากมายแต่มันก็ยังมีคนห้อมล้อมติดตามเยอะแยะมากมายขณะเดียวกันฝ่ายผู้สูญเสียหรือฝ่ายผู้ที่สงสัยเองก็กลับกลายเป็นพยายามที่จะออกคลิปพยายามที่จะไลฟ์สดพยายามที่จะเรียกลูกค้าหาวิธีไม่ว่าจะเอาลูกสาวคนโตมาไม่ว่าจะเอานู่นไม่ว่าจะเอานี่ไม่ว่าจะเอาอะไรก็ตามก็ยังไม่มีใครสนใจเท่าที่ควรไม่มีใครให้การตอบรับก็มีบ้างแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่มันก็ไม่ได้มีมากมายไม่มีการตอบรับที่ เยอะแยะมากมายให้กำลังใจเยอะแยะมากมายทั้งที่เป็นฝ่ายสูญเสียแต่ก็ยังไม่ได้ใจเท่ากับฝ่ายสงสัยค่ะพี่น้องค่ะฝ่ายที่ถูกสงสัยนี่คือมาดามหน่อยก็เลยมองว่า สิ่งที่ท่านผบ.ตร.พูดหรือว่ามันอาจจะจริงหรือว่าจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าอะไรคะพี่น้องคะอีกฝั่งเลอเลิศประเสริฐศรีนั่งเครื่องนู่นแหละค่ะพี่น้องคะก็ถือว่าบ้านๆอย่างเราเป็นคนบ้านๆอย่างเราได้นั่งเครื่องไปนู่นไปนี่สบายสบายมีอยู่มีกินสบายสบายมีคนห้อมล้อมกับอีกฝั่งที่พยายามที่จะบอกว่าช่วยหน่อยนะมีขายจะขายขายของนะพยายามที่จะเรียกลูกค้าหาวิธีการมาแต่ก็ยังเงียบกริบอย่างที่ว่ายังเงียบอยู่เนี่ยมันก็เป็นการที่เราสงสัยตามที่ท่านผบ.ตร.พูดหรือเปล่าอันนี้คือมาดามหน่อยหยิบยกมาเล่าสู่ฟังกับพี่น้องขาเพราะว่าเห็นแล้วบางที ใจมาดามหน่อยเองก็ไม่ได้บอกว่าไปเยาะเย้ยถากถางอะไร เพียงแต่ว่าใจมาดามหน่อยเอง เท่าที่รู้ ถ้าเราไม่รู้เรื่องคดีค่ะพี่น้อง อันนี้ละไว้ในฐานเข้าใจว่าเรื่องคดีเราไม่รู้ว่าใครผู้สงสัยกับผู้ถูกสงสัยใครทำเราไม่รู้ เพราะว่าเราก็รออยู่ แต่ขณะเดียวกันผู้สูญเสีย มาดามหน่อยจะให้คำนี้ว่าผู้สูญเสียน่าจะเป็นผู้ที่ถูกสงสาร แต่กลับไม่ได้ถูกสงสารอะไรมากมาย ไม่มีใครช่วย พยายามที่จะหาเทคนิควิธีการเรียกลูกค้าเข้ามานู่นนี่อะไรก็ตาม อย่างที่ผ่านมา เพราะว่ายูทูบเบอร์หลายช่องก็ไปแอบถ่ายมาเหมือนกันว่าโอเค เปิดร้านมาไม่มีลูกค้าเข้าเลย ยังเงียบยังเชียบยังนู่นยังนี่อยู่ แล้วแถม FC ด้วยกัน ทางฝ่ายสงสัยกับฝ่ายถูกสงสัยก็มีการมาแขวะกันในคอมเมนต์ประมาณเนาะค่ะพี่น้องนะ ทางนั้นก็ตลาดเงียบ ทางนี้ก็ตลาดเงียบ นู่นนี่ก็ว่ากันไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ที่มาดามหน่อยเห็นนี่ก็หมายถึงว่าทางนู้นยิ่งเงียบยิ่งอะไร เขาพยายามที่จะหาเทคนิควิธีการที่จะเรียกลูกค้า แต่มันก็ไม่ได้ผล อย่างที่ว่ามันก็เลยกลายเป็นว่าน่าจะเป็นฝ่ายสูญเสียที่แบบสงสาร แต่กลับไม่ได้สงสารตรงนั้น อันนี้คือสิ่งที่มาดามหน่อยหยิบยกมาเล่าสู่ฟังกับพี่น้องค่ะ โอเค ขอบคุณนะคะพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามในคลิปต่อไปนะคะพี่น้องเนาะ ไม่ว่ามาดามหน่อยเองทำคลิปอยู่ที่สวีเดน ไม่ว่าลูกชายทำคลิปอยู่ที่ประเทศไทย ก็อยากให้พี่น้องเมตตาสงสารลูกชายนำ ให้เบิ่งคลิปลูกชายนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ